สวัสดีจ้า แม่ค้ามาอีกแล้วนะคะ วันนี้นะจ๊ะ แม่ค้าก็ขอนำเสนอผลิตภัณฑ์ที่ใช้ดูแลรักษากลิ่นกายของเรานะจ๊ะ ซึ่งนั่นก็คือนี่เลยจ้า เซรั่มรักแร้นางงามนะคะ ตัวนี้จ้า อันนี้เป็นสูตรใหม่นะคะ สูตรใหม่ที่พัฒนามาแบบล่าสุดเลยนะคะ แล้วเขาก็เป็นแพ็กเกจแบบนี้จ้า แพ็กเกจก็คือมีฝาหมุนแบบนี้นะคะ นี่เปิดใช้ได้สะดวกแล้วก็ปิดใช้ได้สะดวกพกพาได้สะดวกด้วยนะคะ ซึ่งมันก็จะแตกต่างจากเวอร์ชั่นเดิมตรงนี้ อันนี้เป็นรุ่นเดิมนะคะ รุ่นแรกเลยนะคะ จะเป็นแบบนี้ซองเปล่าๆนะซองธรรมดานะคะ ไม่มีฝานะคะเวลาจะใช้ก็ต้องตัดมุมใช้นะคะ อันนี้เป็นรุ่นใหม่ปรับสูตรใหม่นะคะ เพิ่มเปปไทด์8นะคะ ช่วยลดความหย่อนคล้อยของผิวหนังใต้รักแร้เราได้เป็นอย่างดีนะคะ เพิ่มส่วนผสมต่างๆขึ้นมา ตัวนี้ลูกค้า confirm มาว่าเอากลิ่นอยู่จริงๆนะคะ บางคนกลิ่นแรงมาก กลิ่นเต่ากลิ่นแรงมากนะคะ มีกลิ่นเหม็นเปรี้ยวนะคะ ตัวนี้ลูกค้า confirm มาว่าใช้แล้วกลิ่นไม่มีจริงๆนะคะ แนะนำนะคะ เซรั่มรักแร้นางงามสูตรใหม่นะคะ ตัวนี้ซองละ 99 บาทนะคะ ซองละ 99 บาทนะคะ 1 กล่องมี 5 ซองนะคะ ราคา 495 บาท อันนี้เราส่งฟรีกันทั่วประเทศนะคะ อันนี้แนะนำนะคะ ยิ่งโดยเฉพาะลูกค้าผู้หญิงนะคะ ปัญหาของรักแร้เราเนี่ยบอกเลยนะคะ ว่ามันแบบค่อนข้างจะแบบเป็นปัญหาใหญ่ของผู้หญิงเราเลยทีเดียวนะคะ ตุ่มหนังไก่เอ้ยนะคะ ตุ่มหนังไก่เอ้ยขนก็ขึ้นเยอะๆยาวๆรักแร้ดำอันนี้นะคะเป็นปัญหาที่ส่วนใหญ่ผู้หญิงจะเจอกันแทบทุกคนนะคะ อาจจะเกิดจากการที่เสียดสีของการถูของโรลออนนะคะ เกิดจากการที่คราบต่างๆนะคะ มันสะสมอยู่ใต้ผิวหนังใต้รักแร้ของเรา มันก็เลยทำให้เกิดเป็นคราบดำนะคะ ตัวนี้นะคะช่วยได้นะคะ เขาเป็น AHA จากผลไม้นะคะ ค่อยๆผลัดเซลล์ผิวเราอย่างแบบ ผลัดเซลล์ผิวของเราแบบอ่อนโยนที่สุดไม่แสบไม่คันนะคะ ตัวนี้แนะนำนะคะ คุณลูกค้าถ้ายังไม่เคยใช้นะคะ ต้องแนะนำเลยค่ะ ใช้ดีมากนะคะ แล้วก็ยอดขายเริ่มมาแล้วนะคะ เซรั่มรักแร้นางงามนะคะ อีกอย่างหนึ่งสำหรับผิวกายที่แนะนำนะคะ นี่เลย นี่เลยค่ะ เป็นน้ำหอมนะคะ น้ำหอมมิสแกรนด์นะคะ น้ำหอมมิสแกรนด์อันนี้เป็นแบบว่าเพิ่มเสน่ห์สำหรับคนที่ชอบใช้น้ำหอม อันนี้แนะนำเลยหอมมาก เป็นน้ำหอมเข้มข้นแท้นะคะ 20% นะจ๊ะ แล้วก็เขามี 4 กลิ่นค่ะ อันนี้ก็เป็นกลิ่นแบบหวานๆของผู้หญิงนะคะ แต่มันสามารถใช้ได้ทั้งผู้หญิงและผู้ชายนะคะ อันนี้ก็จะเป็นกลิ่นออกแมนๆนิดนึงนะคะ บอกเลยหอมมาก อันนี้หอมมากค่ะ แม่ค้าชอบใช้ผสมรวมกับกลิ่นโซนนะคะ อันนี้กลิ่นโซนสีดำกลิ่นลิโอค่ะ หอมแบบหอมมากอะบอกตามตรงว่าหอมมากเลยนะคะ ตอนนี้มีโปรโมชั่นนะคะ คอลเลกชันของเรามี 4 กลิ่นแบบนี้นะคะ 1 1,890 บาทเท่านั้น อันนี้บอกเลย แล้วตัวนี้นะคะ อันนี้จะเป็นกลิ่นแบบกลิ่นกุหลาบชัดเจนเลยกลิ่นกุหลาบชัดเจนมากนะคะ แบบว่าเวลาเราลองฉีดอย่างเงี้ยค่ะ ลองฉีดใส่มือ อย่างเงี้ยค่ะ ถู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 กันนะคะ บอกเลยว่าแบบมันจะมีกลิ่นแบบหน้าเอาหน้าไปแนบมากเลย คือยอมรับว่ามันหอมจริงๆนะคะ ถ้าลูกค้าสนใจนะคะ ทักสอบถามแม่ค้าได้เลยนะคะ น้ำหอมมิสแกรนด์นะคะ4ขวด4กลิ่นนะคะ 1,890 บาทส่งฟรีทั่วประเทศนะคะ แล้วก็เซรั่มรักแร้นางงามกล่องละ 495 บาทนะคะ ก็ไม่ต้องใช้เยอะนะคะ ตัวนี้บอกเลยว่าไม่จำเป็นต้องใช้เยอะเหมือนตัวเดิมก็ได้ค่ะ อันนี้เนื้อบางเบามาก นี่เนื้อบางเบามาก ทาแล้วแบบทาแล้วซึมเลย รู้สึกเหมือนไม่ได้ทาอะไรเลย ทาแล้วแบบมันจะไม่เหนอะหนะไม่อะไรเลยนะคะ อันนี้แนะนำนะคะ แนะนำเลยสำหรับคุณลูกค้าที่มองหาผลิตภัณฑ์ที่ดูแลรักแร้นะคะ แล้วก็ราคาย่อมเยานะคะ อันนี้เป็นผลิตภัณฑ์ของแบรนด์นางงามนะคะ ของคุณณวัฒน์อิสระไกรศีลนะคะ ซึ่งเราเป็นตัวแทนจำหน่ายโดยตรงนะคะ แล้วก็จำหน่ายสินค้าเพียงแบรนด์เดียวเท่านั้นค่ะ สนใจทักแม่ค้ามานะจ๊ะ